ชินสแกนโกงวันนี้ครับเดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรเมื่อมีขบวนการมิจฉาชีพ แอบอ้างชื่อตำรวจยศพันตำรวจตรีนะครับบอกว่าจะเอาสิ่งของมาบริจาคให้กับทางวัดรวมมูลค่าแล้วกว่าหนึ่งล้านบาทสุดท้ายบอกให้ทางวัดนั้นช่วยออกค่าขนส่งให้หน่อย สี่หมื่น บาททีนี้ทางผู้ช่วยเจ้าวาดรู้สึกว่ามันพิรุธจึงมีการตรวจสอบที่มาที่ไปและก็ไม่หลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ โดยพระธรรมจักรธรรมปาโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดงป่าคำตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเล่าถึงพฤติกรรมของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ว่า เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมามีชายคนหนึ่งโทรศัพท์มาแสดงตัวว่าเป็นนายตำรวจยศใหญ่ยศพลตำรวจตรีอ้างว่าเคยมาขอพรกับทางวัดแล้วได้เลื่อนยศจึงรวบรวมปัจจัยจำนวนมากทั้งบ้านน็อกดาวน์แปดหลังเครื่องปั่นไฟรถยนต์และเฟอร์นิเจอร์อีกหลายรายการรวมเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านบาทเพื่อจะนำมาทำบุญให้กับทางวัดและจะให้ลูกน้องโทรมาแจ้งรายละเอียดอีกครั้ง จากนั้นไม่นานก็มีชายอีกคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็นลูกน้องได้ติดต่อเข้ามาทางวัดทันทีแต่อ้างว่านายของตนไม่ได้ฝากเงินค่าขนส่งมาให้และอยากจะขอยืมวัดให้โอนมาให้จำนวน สี่หมื่น บาท หลังจากที่มิจฉาชีพได้มีการหว่านล้อมทางวัดเนี่ยอยู่พักใหญ่ๆปรากฏว่าเริ่มเปิดการ์ดครับบอกว่านายใหญ่ของเขาที่เป็นตำรวจยศพลตำรวจตรีนั้นงดการโอนเงินผ่านบัญชีออนไลน์และก็ไม่ได้ฝากเงินให้เขาเพราะว่าเป็นคำสั่งของคสช.ก็เลยอยากให้ทางวัดนั้นช่วยออกค่าใช้จ่ายในการขนส่งข้าวของที่จะมาบริจาคให้ก่อนรวมแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทวัดจึงเกิดความสงสัยและเป็นที่มาที่ไปในการสะท้อนปัญหามิจฉาชีพครั้งนี้ครับ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยครับเขาอาจจะจะโทรมาบอกเหมือนคล้ายๆว่าเคยเจอ หลวงพ่อ แล้วก็ขอพรหลวงพ่อว่า จะไปขึ้นตำแหน่งระดับอีกระดับหนึ่งแล้วเขาสำเร็จแล้วเขาจะมาทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อ้างว่าตอนนี้เขามีเขาได้รวบรวม บุญต่างๆเนี่ย มากมายและประมาณสี่แสนกว่าบาทครับพอพอเสร็จจากพูดเสร็จก็ ก็จะมีขั้นตอนอีกต่อหนึ่งที่ว่าจะเป็นการชักจูงให้เราเนี่ย จ่ายเงิน <laughs> อะไรประมาณนี้ก็จะให้เราเนี่ยออกค่าขนส่งมาก่อนแล้วก็บอกว่านายนายของเขาเนี่ยไม่เคยได้ทิ้งตังค์ไว้เลย ครับโดยไม่ทิ้งตังค์ไว้เลยแล้วก็จะให้ทางวัดเนี่ยออกไปก่อนก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ ระดับนายพลแล้วต้องให้ทางวัดออกถ้าคนจะบริจาคจริงๆ เขาก็จะไม่ ไม่เดือดร้อนทางวัด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเล่าว่าเมื่อเริ่มเอะใจจึงไม่ได้มีการโอนเงินไปให้กับชายปลายสายและทางมิจฉาชีพที่คาดว่าทางวัดไม่หลงกลก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาหาอีกเลยจึงอยากนำเรื่องนี้มาฝากเตือนภัยให้กับประชาชนรวมถึงวัดต่างๆทั่วประเทศ ทางวัดต้องการจะฝากเตือนภัยไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับหากพบว่ามีบุคคลลึกลับ โทรศัพท์มาติดต่อและก็มีพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยให้ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินกับมิจฉาชีพแก๊งนี้ได้นะครับและวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าแบรนด์ดีๆจาก Warrix ไว้ณที่นี้ครับส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม แล้วเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ